ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ຕອນນີ້ແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມກຳລັງຊິຕຽມຂຶ້ນລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ລົດກຳລັງຊິແລ່ນເຂົ້າຄິວແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ. ກຳລັງຊິໄປແລ້ວຈ້າ. ແມ່ອາເນີຍຍັງບໍ່ມາຢູ່ ຕາຍແລ້ວ ໄປຢູ່ໃນໃສນີ້? ມາໄວເດີຂຽວ. ຕອນນີ້ກຳລັງ ພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໃສລະ ຖົງເຮົານະ ຢູ່ໃສລະ? ມ້ວນກະເປົາໄວ້ລຸງໝົດບໍ່?
ບໍ່ຕ້ອງເອົາລົງເດີ ເອົາລົງແຕ່ກະເປົາເສື້ອຜ້າເດີ ເອົານ້ຳລອຍລົງເດີ ເອົາລົງໝົດ.
ອັນນີ້ເດ້ ສອບເຂົ້າຂ້ອຍນີ້ເດ້.
ສອບເຂົ້າເພິ່ນໃຫ້ເອົາໄວ້ນີ້
ໄວ້ນີ້ບໍ່ເຮີ້ຍ ຖົງເຮົາເດ້.
ຖົງເຮົາຖືຂຶ້ນນຳກໍໄດ້
ຖືຂຶ້ນນຳກໍໄດ້ ຂອງຂ້ອຍນະ.
ຖືຂຶ້ນນຳເດ້ ຫິ້ວເອົາ.
ເອົາໄວ້ນີ້ບໍ່?
ຂອງຂ້ອຍນ້ອຍໆ ຂ້ອຍຖືຂຶ້ນນຳກໍໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ຖືຂຶ້ນໂລດ.
ເອົາມາວາງນີ້ຄັບ ດຽວດ່ານໄທຍັງເອົາເທື່ອດຽວ ຈະມາຫິ້ວ ດ່ານໄທເພິ່ນຈະເປີດເກະໝົດທຸກເກະເລີຍ ຍັງເອົາລົງນະ.
ກະສອບເອົາຂຶ້ນໃຫ້ເຮົາແດ່. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕອນນີ້ກຳລັງຊິຕຽມຂຶ້ນລົດຂຶ້ນລາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນແນວໃດກໍຖ້າລຸ້ນຖ້າຊົມກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮົາເວົ້າແລ້ວວ່າເຂົາໄປບໍ່ໄດ້ ໄປລອງເບິ່ງ ມັນຕີກັບໄປ.
ກະສອບນີ້ບໍ່ຕ້ອງເອົາລົງ ເອົາລົງໃສ່ກະເປົາພວກນີ້ເດີ ເອົາລົງໃສ່ກະເປົາ ເອົາລົງໃສ່ກະເປົາ ອັນນີ້ບໍ່ຕ້ອງເອົາລົງ ລົງໃຫ້
ໂອ້ຍ ເບິ່ງໃຫ້ເດີ
ຄັບ ເອົາລົງໄວ້ ເອົາລົງ ບໍ່ຕ້ອງ
ລົງ ລົງ ຮອດພຸ້ນນະບໍ່?
ເອີ ຮອດດ່ານໄທ ເຂົາມາເອົາດ່ານໄທນະ.
ເອົາໂດຍ
ໂອເຄເນາະ.
ມຶງເຂົ້າໃຈຢູ່ລະ ລະວ່າຫຍັງ?
ດ່ານໄທ ດ່ານໄທຈັ່ງເອົາລົງ
ກະສອບເຂົ້ານີ້ບໍ່ຕ້ອງເອົາລົງ.
ໂດຍ ໂດຍ ມື້ແລ້ວຈັ່ງໃສ່ ມື້ແລ້ວຈັ່ງໃສ່ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ຢາກມ້າງຕອນນີ້ ແປັບໜຶ່ງ ມື້ແລ້ວຈັ່ງມ້າງ ມື້ແລ້ວຈັ່ງຖືເອົາ ມັນບໍ່ຍາກດອກເນາະ. ແມ່ນ. ອຸ້ຍ ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ຍາກກໍບໍ່ຍາກໂລດນະ. ຂຶ້ນທາງນີ້ບໍ່ເຮີ້ຍ ຫຼືຂຶ້ນທາງໃດ? ດຽວເບິ່ງດູ ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມນະບໍ່ເຄີຍມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນລົດກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ຊິເປັນແນວໃດລະພີ່ນ້ອງຈ໋າ.
เอ้ย นี่นะ แม่นๆ เกือบบ่ทัน เจ้ายังตั้งไว้เนาะ เขาเจ้าลืมเอาขึ้น ตอนนี้กำลังสินั่งรถพี่น้องจ๋า กับแม่น้องอเนย นี่หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย โทรหาไผเอ้ย ว่าโทรหาผัวอีกแล้ว ยังบ่ฮอดใจโทรหาผัวอีกแล้วพี่น้อง
เออ บอกความด่านแล้ว โทรบ่ติดแล้วบ่ะ
เขาแม่อเนยเพิ่นมีผัวให้โทร แต่เฮาบ่มีแล้ว โสดแล้วพี่น้องเอ้ย
สิความโมกแล้ว เพิ่นได้เสื้อน้อย
เป็นไดอเนย หายเศร้าแล้วบ่
นอนแล้ว เศร้าหัวแตกเด้ เอาดิ โอ้ย ซักอยู่ปากซองสิว่า เอาพ่อใหญ่ห้ามขึ้นรถเลย ฮะ จักยังบ่ได้เสร็จเพิ่น เออ เออ เบิ่ง เบิ่ง โทรเบิ่งก่อน
ตอนนี้กำลังสิขี่รถไปมุกพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยเนาะ เคยไปกรุงเทพฯ ไปกับแม่ในรอบแรกเลยแหละนี่นะ ไปแต่กี้ก็ไปรถเหมา นอนบ่หลับสองมื้อพี่น้องเอ้ย หน้าก็ดำดำ หน้าดำแฮง ตอนนี้กำลังนั่งรถไปสะพานพี่น้องเอ้ย กำลังนั่งรถไปสะพานไทยลาวเด้อพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิขวมเนาะ สิไปไทย ไปหาทำงานทำการพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตด้วยตัวเองพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้เฮือนได้ซานให้ลูกอยู่บ่ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ครึ่งคนแหละเนาะ ก็ส่ำว่าครึ่งคนแหละพี่น้อง อายุ 30 แล้วตอนนี้ก็ คนเฮาน่ะ จักมันสิแนวใดเนาะ สิสู้สิซนไปลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลองแหละแท้จริงแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอิหยังกะโต อิหยังกะโตได้บาดนี้ ลูกผัวก็บ่มีคือเก่าแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำเก่าหรือบ่ หาหยังกะเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย คิดไปแล้วก็เมื่อย ก็ท้อชีวิต เห็นแต่ทางอื่น มาพ้อตัวเองจนสำคัญพี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากพ้ออยากเห็นดอกเนาะ ไผก็แต่ละคนก็ได้ ชีวิตเฮามันบ่คือกัน คนก็บ่ได้หลาย สิฮอดสะพานแล้วพี่น้องเอ้ย สิฮอดสะพานไทยลาวแล้ว มาตั้งแต่พาแม่ใหญ่เจินมาหาหมออยู่มุก มาแต่พู้นแหละ <coughs> แต่โดนแล้วเนาะ ขอส่งกำลังใจมาหลายๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังคิดหลาย จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย <coughs> ต้องการแต่กำลังใจอย่างเดียวแม่น้องแก้มบุ๋ม ชีวิตแม่น้องแก้มบุ๋มสิจบก็ส่ำนี้บ่
ฮอดบ้านบ่
คิดฮอดบ้านหั้นแหละเนาะ
กลับเมือบ่
บ่กลับ สู้ต่อ คันบ่ไปก็บ่มีเรือนให้ลูกอยู่ เรือนซานก็บ่มีพี่น้อง คันเราบ่ลงมือหาเองก็บาดนี้นะ ก็สิบ่ส่ำบ้านส่ำเมือง บ่คือบ้านคือเมืองแล้ว
เตรียมลง
ตอนนี้กำลังสิลงแล้วพี่น้องเอ้ย
เซ็นท่าด่าน
เซ็นท่าด่าน เซ็นบัตร เซ็นหยังก่อน สิได้กลับ สิได้ <laughs> พี่น้อง <laughs> แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเป็นบ้า
สิได้กลับเมือ
<laughs> เป็นบ้าเป็นบนเลย ตอนนี้กำลังสิข้ามไทยเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิขึ้นสะพานพี่น้อง
สะพานไทยลาวเด้อจ้า
กำลังขึ้นสะพานแล้วจ้า ตอนนี้เนาะ
ยังบ่ทันได้ขึ้น กำลังสิขึ้น ยังบ่ทันได้ขึ้นแม่แก้มบุ๋ม
มาเห็นน้องพี่น้อง หนุ่มหล่อพี่น้องจ้า เจ้าไปทำงานหยัง ตอนนี้ขึ้นสะพานแล้วพี่น้องเอ้ย
สะพานไทยลาวพี่น้อง มุกดาหาร สะหวันนะเขตเด้อเด้อ
มานำกันเด้อพี่น้อง มาแต่โดนเลยมื้อนี้
เว้าเพิ่นๆ ไปกับแบบ
ลงหน้าลงหลัง
ว่าเพิ่นๆ ไปกับลืมๆ แน่ เวลาคิดกลับมาคิดฮอดเสียหน่อย
คิดฮอดนั่นแหล้ว ลูกหลานไห้แซวๆ อยู่พี่น้อง
แซว แม่ใหญ่จื้นก็ให้เนาะ
สิฮอดไทยแล้ว แม่ใหญ่ก็จนเว้าบ่ได้อุ้มไอคิวไปทางใหม่พี่น้องเอ้ย เฮาเว้าว่าแม่กิกกี้กับแก้มบุ๋มมากอดแม่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยว่าสิหาเงินมาเฮ็ดเรือนให้ลูกเนาะลูกก็ไห้โกเกกโกเกกพี่น้องเอ้ยแบบ แม่ใหญ่ก็เพิ่นบ่ปากบ่ติงเนาะแต่ว่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นไห้แบบบ่มีเสียงเนาะเกียว ไห้แบบบ่มีเสียงอุ้มหลานไปลี้ไห้อยู่ข้างผาพู้นพี่น้องเอ้ย แบบอีตนพ่อแม่เฮาก็ดีดีอีหลีหลอพี่น้องเอ้ยเห็นลูกลำบากลำบนน่ะมีแต่พ่อกับแม่เฮา ให้กำลังใจมาโดยตลอด
พ่อกับแม่
แม่น
เตรียมเงินไว้
ตอนนี้ก็เหยียบประเทศไทยแล้วพี่น้อง เหยียบแล้ว นี่
ออกบ้านไหน
ตอนนี้ฮอดด่านทางไทยแล้วพี่น้อง ฮอดท่าด่านทางไทยแล้วสิเตรียมลงแล้ว ไปไปไปลงลง ลงเซลๆเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสิไปกรุงเทพแล้ว ขึ้นรถนครไซแอร์บ่แม่นบ่เฮ้ย
เปิดไฟทั่ว
เถิดไซทัวร์ ตอนนี้เรากำลังพากันนั่งเขาเจ้ามาแจกผ้าห่มให้พี่น้องเอ้ยผ้าห่มก็ใหม่ๆงามๆเลย
อ้าวซิมเก่าเขาอยู่ไสพอง
มึงบ่ได้เอาบ่
จักแล้ว
คือบ่เอาเด้
ลืมบ่วะ
คือบ่เก็บเอาเป็นพันล้านเด้ เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพเพียงเท่านี้เด้อ
เอาแหละ ลงไปได้บ่เนาะอ้ายอ้ายอ้าย
แม่เนยลืมซิมพี่น้องเอ้ยแล่นลงไปแล้ว
ช่วงที่มันอันนั้นก็โพสต์
น่าจะตี้
เอาไว้น้อยหนึ่ง ไว้สองโตสามโตพอ
ไปไม่ได้ก็จริง ซื้อของอะไรเป็น
หน่อยยามดอก
ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋ม ฝากส่งกำลังใจมาหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ส่ำคนตายเกิดใหม่พี่น้องเอ้ย มันชีวิตชีวามันบ่คิดบ่พันนี่แหละ
บ่อยากได้มือสามอะนะ